บุคคลท่ามือเปล่า ท่าซ้ายหันในเวลาวิ่ง ความมุ่งหมายเพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึกและเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์เพื่อให้ผู้ปฏิบัตินำไปใช้ในการเปลี่ยนทิศทาง จากทิศทางเดิมไปทางซ้าย ในขณะเคลื่อนที่คำบอกเป็นคำบอกแบบแบ่ง ใช้คำบอก ซ้าย อัน การปฏิบัติท่าซ้ายหันในเวลาวิ่ง แบ่งการปฏิบัติออกเป็นสี่จังหวะ ดังนี้ จังหวะที่หนึ่งเมื่อได้ยินคำบอก ซ้ายหันจังหวะ ในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้น ให้ก้าวเท้าขวาวิ่งต่อไป เมื่อได้ยินคำบอกหนึ่งในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้นอีกครั้ง ก้าวเท้าขวาวิ่งต่อไปข้างหน้า พร้อมกับยั้งตัวไว้ ส่วนต่างๆของร่างกายอยู่ในลักษณะท่าวิ่ง จังหวะที่สองเมื่อได้ยินคำบอก ซ้ายหันจังหวะสองให้กระโดดอยู่กับที่ด้วยแรงถีบของเท้าขวา พร้อมกับนำเท้าซ้ายลงกับพื้น แทนเท้าขวา ในลักษณะเท้าซ้ายและลำตัวหันไปทางซ้าย โดยทำมุม สี่สิบห้า องศา ส่วนต่างๆของร่างกายอยู่ในลักษณะท่าวิ่ง จังหวะที่สามเมื่อได้ยินคำบอก ซ้ายหันจังหวะสามให้กระโดดอยู่กับที่ด้วยแรงถีบของเท้าซ้าย พร้อมกับนำเท้าขวาลงมากับพื้น แทนเท้าซ้าย ในลักษณะเท้าขวาและลำตัวหันไปทางขวาทำมุม สี่สิบห้า องศา ส่วนต่างๆของร่างกายอยู่ในลักษณะท่าวิ่ง จังหวะที่สี่เมื่อได้ยินคำบอก ซ้ายหันจังหวะสี่ให้ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า ด้วยลักษณะการเตะเท้าซ้ายจนขาเหยียดตึง พร้อมกับตบเท้าลงกับพื้น เต็มฝ่าเท้าด้วยความแข็งแรง จากนั้นให้ผู้ปฏิบัติวิ่งต่อไปตามปกติ
สถานจังหวะอังจังหวะอังจังหวะอังจังหวะเตะซ้ายอัน